ข่าวด่วนช็อกวงการครับ ผู้บริหารวงหมอลำประกาศลาออกจากการเป็นผู้บริหารหมอลำครับสาวสี
อาก็กลายเป็นข่าวที่ช็อกวงการจริงๆ
อ่า
เพราะว่าจากปกติก็เคยเห็นแต่พระเอกนางเอกนะคะ ที่ขอลาออกจากวงหมอลำ
อืมฮึ
แต่นี่เป็นผู้บริหาร
ผู้บริหารครับอ่านั่นก็คือบอสตั้มนะครับผมหนึ่งในผู้บริหารวงของหมอลำเสียงวิหคนะครับผู้บริหารเสียงวิหคจะมีทั้งหมดสามคนตอนแรกสาวสีจะมีบอสนกพงศกร
ค่ะ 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 ค่ะ
บอสนุแล้วก็บอสตั้มนะครับผมและทีนี้หลังๆเหมือนกันที่เราได้อ่านข่าวของหมอลำเสียงวิหคเนี่ยแหละครับแล้วก็มีแฟนคลับ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ก็เข้ามาถามในคอมเมนต์ในเพจในช่องของพวกเราเสมอว่าเอ๊ะบอสตั้มหายไปไหนเหมือนไม่ค่อยเห็นบอสตั้มเคลื่อนไหวเลยแล้วก็ไม่ได้เห็นมาที่วงด้วยช่วงนี้ในไลฟ์สดในอะไรอย่างนี้ก็ไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และล่าสุดนะครับบอสตั้มนะครับผมก็ได้โพสต์ผ่าน Facebook พิรุณกรนะครับอ่าเป็นภาษาอังกฤษนะเป็น
ค่ะ
Facebook ส่วนตัวนะครับอ่า
ใช่ค่ะ
บอกว่าบอกให้สาวสีอ่าน
ขอลาออกจากการเป็นผู้บริหารหมอลำเสียงวิหคตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ส่วนสาเหตุทุกเรื่องจะชี้แจงผ่านการไลฟ์ แต่ทางนี้บอสตั้มยังไม่ได้แจ้งเวลาไลฟ์มานะคะก็แฟนคลับ
ครับ
เอฟ ซี นะคะ เพื่อนพี่น้องในวงการก็สามารถรอติดตามผ่าน Facebook นะคะ พี่รุณกรภาษาอังกฤษได้นะคะ
อ่า ครับผม
ก็มีหลายท่านหลายคนเข้าไปให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมายค่ะไม่ว่า
ครับผมอย่างท่านแรกนะครับก็บอกว่ากำลังใจนะคะอันนี้ก็คงเป็น
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับเนาะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็มีคุณจีจี้ปีโป้ด้วยครับคุณจีจี้ปีโป้ก็ก็เป็นรูปหัวใจแล้วก็แบบว่ามีสติกเกอร์เหมือน
ค่ะ สู้ๆแล้ว
สู้ๆอะไรเงี้ยครับอืม แล้วก็มีท่านต่อไปก็บอกว่ากำลังใจมีให้น้องชายเสมอนะครับอืม
ค่ะ คุณแม่น้องยูกินะคะ ก็มาคอมเมนต์เหมือนกันค่ะ Facebook นะคะ ทิติรัตน์วยพัฒน์ค่ะ บอกว่าเป็นห่วงบอสเสมอนะคะ แล้วก็มีแฟนคลับ เอฟ ซี เข้าไปตอบกลับเยอะแยะมากมายค่ะ
ครับอืม
ตอนนี้ก็คือเป็นเพิ่งโพสต์เมื่อไม่กี่นาทีมานี้ แต่เราเชื่อว่าสักพักแฟนคลับแล้วก็เพื่อนพี่น้องในวงการคงจะเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะค่ะ
ใช่ใช่ครับ ครับผมแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็บอกว่ากำลังใจนะคะบอสตั้มนะครับอืมแล้วก็มีท่านต่อไปก็บอกว่ากำลังใจให้เสมอนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ส่วนอีกท่านก็บอกบินตรงมาหาแม่เลยค่ะ
แล้ว
ยังรักและเป็นห่วงเสมอก็คงเป็นเพื่อนพี่น้องกันแหละเนาะ
ครับ ครับผมแล้วก็มีช่องข่าวพี่จีน่านะครับก็บอกว่ากำลังใจนะคะอืมเยอะมากเลยนะครับตอนนี้คอมเมนต์ก็คือรัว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 เลยก็คือเป็น่ที่ตกอกตกใจของ
ค่ะ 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 ใช
เอฟ ซี แฟนคลับทั้งของหมอลำเสียงวิหคเองแล้วก็เอฟ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซี แฟนคลับของบอสตั้มเองเหมือนกันเสาสีเพราะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกหลายท่านนะครับผมเข้ามาคอมเมนต์นะครับอืมเยอะมากเสาสีคอมเมนต์ตอนนี้ก็คือเพิ่งโพสต์ไปยังไม่ถึงชั่วโมงนะครับคอมเมนต์สามร้อยกว่าคอมเมนต์แล้วนะครับผมแล้วก็คนก้ดแชร์ออกไปมากกว่า
ค่ะ ค่ะ โอ ค่ะ
สี่สิบห้า ครั้งนะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็มีท่านนี้ก็บอกว่าสู้และเดินก้าวต่อไปจ้าอืม
ค่ะ
แล้วก็คอมเมนต์ท่านต่อไปก็บอกว่า กำลังใจนะคะบอสตั้มก็ส่วนใหญ่เป็นคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะ
ค่ะ
อืม ส่วน เขาเรียกว่าเหตุผล หรือว่าสาเหตุที่ลาออกจากการเป็นผู้บริหารเนี่ยก็ต้องมารอบอสตั้มออกมาชี้แจงในไลฟ์สดนะครับผมก็ยังไม่ได้แจ้งเวลาเหมือนกันเนาะไม่รู้ว่าเป็นเวลาไหน
ค่ะ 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 เราต้องก็รอติดตามค่ะแต่เชื่อว่าแฟนคลับ
ครับ
เอฟ ซี ก็กดติดตามกันไปเยอะแล้วค่ะ เพราะว่า
อืม
ก็ด้วยความที่บอสตั้มก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่มากด้วยความสามารถไม่ว่าจะเป็นการร้องการรำและมีดีกรีเป็นผู้บริหารหมอลำเสียงวิหคอีกหนึ่งท่านด้วย
ครับ
เชื่อว่าความสามารถหลากหลายเยอะแยะแน่นอนค่ะ
ครับผมอ่ะสุดท้ายนี้เนาะก็ต้องมารอดูกันนะครับผมยังไงก็ให้กำลังใจบอสตั้มนะครับอ่า
ค่ะ ค่ะ ทุกคนก็มีเหตุผลของตัวเองเสมอค่ะ
ก็ต้องมา อ่าต้อง ต้องมารอฟังเหตุผลของทางบอสตั้มเองว่าบอสตั้มจะมีเหตุผลอะไรยังไงจะออกมาชี้แจงให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับฟังแน่นอนครับอ่าแล้วก็รอแถลงการอีกทีจากทางเสียงวิหคด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะโอเคครับแล้วก็เสียงวิหคฝากหน่อยจะเปิดฤดูกาลวันไหน
วันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ค่ะ แล้วสำหรับวันนี้ก็เป็นพิธีนะคะ ที่ไว้อย.ครูทำพิธีบวงสรวงก่อนที่จะเปิดฤดูกาลค่ะ
อืม
ในฤดูกาลที่สี่ที่จะถึงนี้ค่ะ
ครับผม
ก็ไปติดตามให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหคกันเยอะๆค่ะ เพราะว่าปีนี้เข้าปีที่สี่แล้วต้องบอกเลยว่าปีนี้จัดหนักจัดเต็มกว่าทุกปีแน่นอนด้วยการผ่านโควิดมาได้แล้ว
ครับ อืม
ผ่านโควิดมาได้แล้วสู้ต่อปีนี้คือทุกวงก็คืองัดงัดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมาโชว์กันเยอะมากค่ะ
อือฮึ จริงครับแต่เราก็ยังแอบ
รอติดตามเลย
ยังไม่เห็นเหมือนกันรูปแบบเวทีอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเรามารอดูเซอร์ไพรส์ทีเดียวพร้อมกันเลยแต่นี่ก็คืออีกหนึ่งข่าวเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ
ค่ะ เนาะ ค่ะ
ใช่ไหมครับอ่ะ
ค่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนนะครับก็ได้นำข่าวสารเกี่ยวกับวงการหมอลำนะครับที่ผู้บริหารวงหมอลำเสียงวิหคอย่างบอสตั้มเสียงวิหคนะครับก็ได้ประกาศอำลาวงเสียงวิหคอย่างเป็นทางการผ่านหน้า Facebook ส่วนตัวนะครับส่วนรายละเอียดนะครับรอบอสตั้มชี้แจงผ่านทางไลฟ์อีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ แล้วก็เราก็จะมาสรุปไลฟ์ของบอสตั้มนะคะ ให้ผ่านนะ ให้ฟังผ่านเฟซ ผ่านเพจของเราแล้วก็ช่องของเราด้วยค่ะเผื่อแฟนคลับ
ครับผม ครับ
เอฟ ซี ยังไม่ได้รับชมไลฟ์สดนั้นเนาะ
ครับผมอ่ะ
ก็ต้องรอติดตามทางบอสตั้มก่อนค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนนะครับก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ